พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เอาใจคนชอบทานผักนะครับเราจะมาทำสตูผักสไตล์ฝรั่งเศสหลายๆคนรู้จักคุ้นหูในชื่อของ Ratatouille ครับ Ratatouille นะครับเราสามารถเอามาราดหน้าข้าวราดหน้าพาสต้านะครับทานกับขนมปังโอ้ทานได้ทุกรูปแบบเลยครับ Ratatouille นะครับก็จะประกอบไปด้วยผักหลายๆชนิดแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือมะเขือม่วงครับวันนี้พลใช้เป็นแบบลูกยาวมะเขือม่วงเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ในพืชผักทั้งหมดที่อยู่ในราตาตุยนะครับมะเขือม่วงเนี่ยจะเป็นตัวที่สุกยากที่สุดดังนั้นจะเป็นผักอย่างแรกที่เรานำไปปรุงให้สุกระดับหนึ่งก่อนที่จะเอาไปรวมกับผักประเภทอื่นๆนะครับพลหั่นเป็นแว่นนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราจะพรมน้ำมันมะกอกลงไปนะครับประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับแล้วเคล้าให้น้ำมันมะกอกพอเคลือบดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใช้หม้อใบใหญ่ๆเอาก้นหนานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีขั้นตอนของการตุ๋นนะครับโดยใช้เวลาครับให้ร้อนก่อนเล็กน้อยนะครับเราถึงค่อยใส่ส่วนประกอบของมะเขือม่วงลงไปนะครับเราผัดเล็กน้อยนะครับและการที่เราไปคลุกกับน้ำมันมะกอกเพราะว่ามะเขือม่วงเนี่ยครับเนื้อสัมผัสเขาจะเป็นเหมือนฟองน้ำถ้าเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปในหม้อแล้วก็ค่อยใส่มะเขือม่วงนะครับมะเขือม่วงที่ใส่ลงไปก่อนอาจจะดูดซับน้ำมันลงไปหมดนะครับดังนั้นการไปคลุกเคล้าก่อนเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าน้ำมันเนี่ยกระจายทั่วดีครับยังไม่ต้องผัดให้สุก 100% นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปรวมกับผักชนิดอื่นๆครับ ลองดูนะครับตอนนี้เขาสุกได้ระดับหนึ่งแล้วตักออกมาพักก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมหั่นส่วนประกอบของผักที่เหลือเลยครับเวลาที่เราทำราตาตุยนะครับอย่าหั่นผักให้ชิ้นเล็กเกินนะครับเพราะว่าเราจะไปตุ๋นค่อนข้างนานหั่นให้เป็นชิ้นแบบพอดีคำก็พอครับ ผักเผือกทุกอย่างเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับในหม้อใบเดิมเลยนะครับเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีก2ช้อนโต๊ะครับกระเทียมนะครับหอมใหญ่เซเลอรี่พริกหวานสีเหลืองนะครับพริกหวานสีแดงซูกินี่ครับผม เราก็ผัดให้ขึ้นสีเล็กน้อยนะครับใส่มะเขือม่วงที่เราพักไว้นะครับกลับลงไปครับใส่มะเขือเทศครับใบไทม์นะครับใส่ลงไปทั้งก้านได้เลยครับแล้วก็ใบกระวานนะครับเราจะเพิ่มรสชาติของราตาตุยของเราให้มีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับคนใช้ซอสปรุงรสพืชเทซี่ซอสตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสูตรบีแกนนะครับบีแกนเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นเจคอนเซปต์ของตัวนี้ก็คือ Begin Vegan with Vegan นะครับซอสปรุงรสพืชเทซี่ซอสเนี่ยนะครับจะมีส่วนประกอบของพืชผักทั้งหมด 7 ชนิดด้วยกัน ตัวนี้เขาจะทดแทนหอมใหญ่ด้วยบีทรูทนะครับทำให้คนที่ทานเจนะครับก็สามารถใช้ปรุงรสอาหารของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เราเปิดใช้แล้วปิดฝาแช่ตู้เย็นนะครับเพราะว่าไม่มีวัตถุกันเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับและต้องบอกว่าซอสของเทซี่ซอสทุกตัวเนี่ยครับ low sodium ครับเราจะใส่ส่วนประกอบของเทซี่ซอสนะครับลงไปเพื่อเพิ่มมิติให้กับรสชาติ Ratatouille ของเรานะครับด้วยพืชผัก 7 ชนิดที่อยู่ในนี้ครับไม่ต้องเยอะครับเราใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะครับเกลือพริกไทยเนี่ยเรายังไม่ใส่เราจะมาใส่ตอนที่เราปรุงรสนะครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับในผักเนี่ยนะครับเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวนะครับดังนั้นเราไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใส่น้ำลงไปเพิ่มครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นสตูผักของเราในรูปแบบนี้เลยนะครับแต่สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะปิดฝาครับการปิดฝานะครับก็เป็นลักษณะเหมือนการ steam เมื่อปิดฝาแล้วลดไฟลงต่ำที่สุดนะครับแล้วเราก็จะตุ๋นเขาเป็นเวลา 20 นาทีครับระหว่างที่เรารอนะครับตุ๋นราตาตุยของเราข่าวดีสำหรับคนรักสุขภาพเทซี่ซอสนะครับมีโปรโมชั่นครับ5 ขวด 999 บาทนะครับมาใน 5 รสชาติแบบนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนี้นะครับเราสามารถซื้อให้เป็นของขวัญก็ได้ซื้อให้ตัวเองก็ได้นะครับวิธีการซื้อง่ายนิดเดียวนะครับ add ไลน์ไปที่ Tasty Shopper เหมือนเดิมเลยครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับก็จะได้ box set ที่เป็นกล่องไม้แบบนี้ด้วยอ่ะก็ลองเข้าไปดูกันนะครับและแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเทซี่นะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็สามารถสแกน QR Code นี้นะครับหรือลอง add ไลน์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ @tasyseller ได้เช่นเดียวกันครับอ่ะลองดูนะครับหลังจากที่เราปิดฝาแล้วก็ปรุงเข้าไปเรื่อยๆเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าน้ำจากผักออกมาเยอะมากโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำเลยนะครับพริกไทยครับผมนิดเดียวเรียบร้อยแล้วครับเกลือนะครับพอแล้วครับเท่านี้อยู่แล้วครับคลุกเคล้าเล็กน้อยนะครับผักของเราตอนนี้นุ่มมากพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับเสิร์ฟกับพาสต้าเสิร์ฟกับข้าวเสิร์ฟกับขนมปังนะครับเข้ากันได้ดีหมดเลือกเอาเลยครับเป็นรสชาติที่มาจากธรรมชาติอย่างแท้จริงและนี่ก็คือ Ratatouille นะครับสตูสไตล์ฝรั่งเศสครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ